ตอนแรกผมเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ นี่เป็น support ครับ เทรนเนอร์ครับ เป็นเทรนเนอร์ อ่าแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม uke-uke นะครับผมวันนี้เราเปลี่ยนสถานที่กันเล็กน้อยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการเปิดการ์ดโปเกมอนนั่นเองนะครับผมเป็นชุดสายน้ำแห่งนภานะฮะ จริงๆไม่ได้เล่นการ์ดโปเกมอนนะแต่ว่าอยากจะกลับมาสะสมนะครับก็เคยเปิดไปสองบล็อกแรกที่แบบว่าเพิ่งเปิดตัวแบบการ์ดโปเกมอนภาษาไทยนะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดอีกเลยจนมาเห็นบล็อกนี้นะครับก็เลยอยากลองเปิดดูนะครับจริงๆอยากเปิดตั้งแต่บล็อกอีวีแล้วแต่ว่าซื้อไม่ทันนะครับมันหมดขาดตลาดเรียบร้อยนะฮะก็มาเปิดบล็อกนี้แทนนะครับเห็นว่าชุดนี้เนี่ยเขาตามหาเป็นตัวนี้เลยนะครับ Rayquaza นะครับแต่ว่าเป็นแบบว่า art แบบ เอ เอ นะครับผมราคาก็ประมาณแบบหลายพันอะหลายพันหรือว่าหลักหมื่นนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าถ้าได้มาก็ถือว่ายอดเยี่ยมแต่ว่าผมเปิดเล่นๆนะกล่องหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าผมซื้อที่ร้านในอินมันก็จะประมาณแบบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมกล่องหนึ่งมีนะครับสามสิบแพ็คนะครับผมนี่ผมก็เปิดเล่นๆเนี่ยเปิดแค่บล็อกละกล่องพอนะครับอะไรประมาณนี้ นะนี่โอเคมา แกะกันเลยดีกว่านะฮะไม่ได้แกะนานนะฮะแกะยากชิบเป่ง อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่นมีสามสิบ สามสิบซองนะครับซองละห้าใบ นี่หมดแล้ว นะการันตีหนึ่ง เอส อาร์ หรือ เอช อาร์ หนึ่งนะครับผมหรืออาจจะมีสองถ้าดวงดีนะครับผมก็หวังว่าจะดวงดีนะครับผมอ่ะมา ผมก็จะมาสลับมั่วๆให้มันคละๆกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ สลับมั่วๆ สลับสลับสลับถ้าเปิดเจอ เอส อาร์ ก่อนเราจะเอาไปลุ้นตอนหลังนะครับ <laughs> โอเคมา เริ่มทีละสองมุมกล้องอาจจะลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้ผมก็โกงหลังเปิดนะ <laughs> สำหรับคนที่ดูช่องผมเราก็ไม่เคยรู้จักการ์ดโปเกมอนนะครับ ก็วิธีการเปิดคือเขาจะต้องเอาใบล่างมาไว้ หน้าสุดนะครับแล้วใบที่ลุ้นเนี่ยมันจะเป็นใบนี้นะครับเราก็ค่อยๆเปิดไป มาใบแรกบารุยาคุเดะเฮ้ยเราห้ามเปิดอย่างนี้เราต้องเปิดแบบทีละใบอย่างนี้ ยานัปปุ แซนแพนยาคุเดะมันเป็นร่างต่อกันปะเออจริงด้วยเนี่ยเห็นปะเออต้องลงตัวนี้ก่อนก็ใบต่อไปอันนี้คือใบที่ลุ้นไม่มีอะไรนะครับเป็นซูเปอร์บอลโอเคใบนี้เกลือนะครับไม่มีอะไร นะซองนี้เกลือไว้ใบหน้าแล้วก็ครับ แฮปปี้นัท ยานักกีลิง นี่อะไรบาโอกี วันนี้ลิงเพื่อนนี้ลิงไฟอ๋อบุยคุโมะใบต่อไปค่อยๆลุ้น โอ้ อุ้ย อุ้ย เอส อาร์ ไม่ใช่ rayquaza ผมเห็นแล้วอ่ะชิบหาย ผมเปิดแรงไปอ่ะ เดี๋ยวค่อยลุ้น ค่อยลุ้น แต่มันไม่ใช่ rayquaza ผมว่าผมเกลือแล้วแหละ วางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อนนะ แต่มันเป็น เอส อาร์ ไม่ใช่ เอช อาร์ ด้วยนะทุกคน สองที่สองก็โผล่มาแล้วอะ Toy Catcher Parcel บาโอปุ คาจิชู ไปต่อไป common ธรรมดานะครับ เป็น เนนดอล เฮ้ย เราอาจจะคาดหวังนะว่ามันอาจจะมีอีกหนึ่ง เอส อาร์ โผล่ขึ้นมาก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ พาซีน พาเซลอีกแล้ว ฟรีจิโอ แซน อันนี้อะไร common ธรรมดานะครับ เทือกเขาแห่งพายุ เฮ้ย มันมาเปิด เอส อาร์ แล้วก็เงียบกริบเลยเหรอ <laughs> ฮึบ ไอติมลุ้นโชค บาโอปุ เมรีฟ เฮ้ย อันนี้ขอบดำๆ การาฮิฮิดารุมะ อันนี้ขอบดำๆ เป็นแรง อาร์ อาร์ น่าจะเป็น น่าจะเป็น วี แม็ก ดู ดูภาพ ไคริว อ่า ได้มานะครับ เป็นไคริว V นะครับผม ตัวนี้เห็นเขาว่าก็เก่งนะ แบบว่าตัวใช้งานนะครับ อ่ะ ไอศครีมลุ้นโชคอีกแล้ว โพพอกกุ ยาคุเดะ โอโดชิชิ แล้วก็สตินเดอร์ อันนี้เป็นเรนะครับ แบบวิงวับวิงวับ เออ เราได้วิงวับมาอีกเปล่าวะ มันไปอยู่ไหนหมดเนี่ย เพิ่งได้ใบแรกเลยนะเนี่ย <laughs> ได้ซองแรกเลยนะ พาเซน ฟรีจิโอ ไมนัน ยาจิรอน แล้วก็ อ่า ธรรมดาครับ ม้วนคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่อง ม้วนแห่งมังกรบิน ซื้อสมุดมาเก็บไหม เราก็แบบเก็บเล่นๆขำๆ อะไรแบบนี้ ถุงมือยาง ซาน่า เชลเดอร์ โลคอน แล้วก็มันไม่มีอะไรนะฮะ ทาดูเปิล ไป ซองต่อไปครับ ทำไมมันเงียบจังวะ แอปเปิล เหมือนแอปเปิลปะ <laughs> แอปเปิลเหมือนแอปเปิลมังกรอะไรอย่างงี้ปะ นุยโคกุมะ โทพิอุส เอเลซัน อุ้ยขอบขอบกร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 อบมีสี แลธรรมดาครับ เป็นซีการ์ด โอเค แลธรรมดาวางไว้อีกฝั่งหนึ่ง สองต่อไป ใบแรก คิเทรุกุมะ แซนเพน เด็กนักเรียนชาย ทาการ่าฮิฮิดารุมะ ใบต่อไป อ่า เทรนเนอร์ธรรมดาครับ ความตั้งมั่นของฮิกานะ ฮิกานะนี่รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดดีนะครับ แบบคนเอาไปใช้กัน หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็การ์ด เอช อาร์ ของนางก็มีราคานะครับ สองต่อไปคือ มารุยาคุเตะ ไมนัน ได้ตัวซ้ำเยอะเหมือนกันนะ การ่าดารุมะมาโอกิ ขอบมีสี อ่าอ่าอ่าเฮ้ย อันนี้ อันนี้ของจริงแล้ว วี แม็ก ไคริวแน่นอน เอาไม่ใช่ อู้ rayquaza rayquaza นะครับ ตัวนี้คือถ้าเป็นแบบว่า เอช อาร์ หรือ เอส อาร์ อะไรเนี่ย ก็คือแพงเลยครับ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะแบบหลักร้อย อะไรอย่างนี้ นะครับ อืม แจ่มเลยนะ ได้ rayquaza มา เยี่ยมยอดไปเลย เดี๋ยวค่อยไปหาดูราคากันอีกทีหนึ่งนะ ก็ถ้ามีบล็อกใหม่ๆออกมาจะพยายามมาเปิดบล็อกละกล่องอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ ขำๆ นานๆที โอเค โบโคโค เอเลซัน การาฮิฮิดารุมะ ยาจิรอน แล้วก็หน้ากากจากโลกวิญญาณ อ่า โอเค ไป ไปต่อ ทาดูเปิล ที่ซื้อมานี่ขำๆจริงๆกะรวยนะ กะได้ rayquaza ไปขาย <laughs> ฮานิโกะ โคโมดู ไอ้นี่จำได้ว่าตอนผมเล่นเกมเนี่ย ผมปั้นมันเป็นร่างสามมันนะเก่งมากเลย ขอบฟอยล์ แดงแรธรรมดาครับ วาทักโกะ อ่า แยกไว้ แอปริล โรคอน ฟรีจิโอ ลักกี้ ขอบฟอยล์มาครับ นี่ นี่ไงร่างสาม โบมันเดอร์ ร่างสามของไอ้ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ นี่ครับ ตัวนี้แหละ ผมว่าเก่งนะ ในเกมนะ ในโปเกมอนการ์ดนี่ไม่รู้ครับ มาสองต่อไป แฮปปี้นัท ลักกี้ โอ้ ล่างแม่ง อันนี้เลย ร่างหนึ่ง ร่างสอง แซน ฟรีจิโอ อ่า นี้ คิเทรุกุมะนะครับ ซองนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย แต่แปลกนะ ผมยังไม่ได้ Energy เลย ปกติจริงๆมันควรจะมี Energy หรือเปล่า แต่เปิดมาคือไม่มี Energy สักอันหนึ่งครับ เล่นไงอะเนี่ย ไม่มี Energy แถมเลย มา ซองต่อมานะฮะ ไอติมลุ้นโชค เอ้ย ในสุดคิวคอนก็มาครับ ร่างแรกมานานแล้ว เมรีฟ ยานัปปุ อันนี้พึบเดจิดาโก้นะครับ อืม การ์ดแรธรรมดา ซองต่อมา ฮึบ แฮปปี้นาร์ดอีกแล้ว เอเลซัน โทพิอุสเชลเดอร์ ต่อไป โอ้ การ์ดธรรมดาครับ โยวาชิ พวกนี้ผมไม่ค่อยรู้จักนะ มันเป็นภาคหลังๆแล้วอะ มา มา ซองต่อมา เดนดิว แซน โพโพโก โอโทชิชิ ต่อไปเป็น ออโรราเอเนจี นี่ เอเนจี อันแรกนะครับ โผล่มาสักที ได้มาขนาดนี้แล้ว ยังไม่หมดเลยนะฮะ แล้วแบบ การ์ดดีๆ เพิ่งออกมาแค่ สองสาม ซองเอง ยังเหลืออีกเพียบ มา หน้ากากจากโลกวิญญาณ ทัสซิเบ เมื่อกี้ผมเห็นขอบๆแล้วน่าจะมีอะไรนะฮะ ซองนี้ ฮาเนโกะ คิวคอน แล้วก็ อืม แรงอะไร แรงอะไร อ่า ครับ เป็น V ครับ เป็น อุนกามอส V นะครับผม นี่ โอเค ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีราคาแล้ว หลักสิบบาท แต่ไม่แน่เอาไปขายรวมๆกันอาจจะคืนค่าบล็อกได้บ้าง ครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ เป็นถุงมือยางครับ นุยโคกุมะ การาดารุมักกะ คาจิชู อันนี้ไม่มีอะไรครับ เนนดอน โอเค ไปฮะ ชึบ ใกล้หมดแล้ว โมโคโค่ เด็กนักเรียนชาย ไมนัน โคโมดู เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มีของอีกแล้วว่ะ โซนนี้มีของอีกแล้วว่ะ อาร์ อาร์ ครับ อาร์ อาร์ ครับ ไม่เท่าไหร่ครับ ฟรึบ rayquaza เยี่ยมเลยนะครับ คือเวลาขายเนี่ย เห็นเขาว่าขายคู่กันได้ครับ สองใบนี้ เดี๋ยวเราน่าจะไปเช็คราคาหลังไมค์ อาจจะได้สัก สามสี่ร้อย ห้าร้อย ก็ยังดีนะฮะ โอเคมา ลองต่อมา แอปริล บาวกี ลักกี้ นุยโคกุมะ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ออโรราเอเนจี ว้าว ได้ เอเนจี สองอันแล้ว เปิดตั้งนานได้ เอเนจี สองอัน บาคุกามิส เด็กนักเรียนชาย พาเซล ทัสเบ นี้แรครับ แลนโดลอส อ่า แลนโดลอส นะฮะ ต่อมา พาชีน ยาจิรอน ทัสเบ บาโอปุ อุ้ยอุ้ย อันนี้มีของ อันนี้มีของ อาร์ อาร์ ครับ อาร์ อาร์ ธรรมดาครับ ชาเดม เฮ้ย ตัวนี้ก็ดีครับผม ตัวนี้ก็ดีนะ ตัวนี้ก็ดี เห็นเขาว่าเก่งครับ เก่ง แต่ว่าไม่รู้ขายได้ราคาหรือเปล่านะ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ เมืองคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่อง คิวคอน ยานัปปุ ซาน่า เฮ้ย นี่มีของอีกแล้ว อันนี้ อาร์ สามตัว อันนี้ อาร์ สามตัว อันนี้เหลือ อันนี้น่าจะไปสุดท้ายแล้วที่มีครับ อันนี้เหลือแค่สี่ซอง ไม่น่ามีอะไรแหละ เป็น ดูธาตุ ดูธาตุ ธาตุพืช ผมรู้อะไรตัวอะไร นี่ครับผม โอรอส วี แม็ก นะครับ ผมเห็นหลายๆคนเปิด <laughs> ไอเชียนี่มาตามหลอกหลอนทุกคนครับ <laughs> ตัวเกลือประจำกล่อง ทอยแคชเชอร์ ทัสบี เมรีฟ ยาคูเดะ แล้วก็เดนดิวครับ ซองนี้ไม่มีอะไร ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ สี่ซองที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรละ เอ็น อาร์ ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ เดนดอน ยาจิรอน โทพิอุส โลคอน แล้วก็แรธรรมดาครับ วิกทินี่ ว้าว ไอตัวนี้ผมได้มาตอนที่แบบผมซื้อมาสามซองเล่นๆนะ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เอือเกลือ เกลือเด็ก ฟึบโยวาชิ การาฮิฮิดารุมะ ยานากิ ไม่มีอะไร สับเปลี่ยนโปเกมอน เฮ้ย อันนี้ผมว่าดีนะ ผมคุ้นๆว่ามันเป็นการ์ดดีนะ ฮึบ ความตั้งมั่นของฮิกานะ บาโอปุ ฮาเนโก เอเดซัน แล้วก็เดจิเอเลคิครับผม เป็นแร สวยๆกันไป สองสุดท้าย ผมเลิกหวังแล้ว มันไม่น่ามีอะไรแล้ว ผมว่าคลิปนี้ผมเกลือครับ อย่าไปคิดเยอะครับ มันเกลือแน่นอนครับ เทือกเขาแห่งพายุ โอโดชิชิ คาจิชู การาดารุมะกะ แล้วก็บาคุกามิครับ หมดนะครับ มาเรามาลุ้น เอส อาร์ ของเราดีกว่า ว่ามันคืออะไร ตอนแรกผมเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ นี้เป็น support ครับ เทรนเนอร์ครับ เป็นเทรนเนอร์ โอ้โห เด็กนักเรียนชายครับ ไอเวนี่เกลือครับ ผมบอกเลย สิบบาทหลักร้อยบาทนี่แหละ ไอเวนี่เกลือครับ โอ้ ผมเครียดเลยครับ แพ็คนี้จริงครับ โอเค ก็เปิดให้ดูขำๆประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าอยากให้เปิดอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมอาจจะมาเปิด rayquaza อีกสักกล่องหนึ่งนะ หรือไม่ก็รอดูแพ็คต่อๆไปนะครับผม แต่ว่าผมอยากเปิดแพ็ค อีบุยมากเลยนะ แต่ว่ามันหายากนะครับ โอเค ยังไงก็คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย